เอาแล้ว ไม่บาน นี่ฮะจับบอมเต็มมาแล้วนะ อ๋อตรงนี้มันเป็นร่องลึกเหรอ อืม อืมโอ้ ปลาตัวดีไว้นะแถวนี้ เนี่ยนะโอ้ โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลย วันนี้ครับเพื่อนๆรถบ้านเดียวกันนะ ประชันกันก็ให้แล้วรถอู่เดียวกัน พี่โอเกี่ยวสี่จ่าบอมเกี่ยวเจ็ด นู่นฮะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นเปล่าไกลๆนั่นน่ะขวามือ ซ้ายมือคือพี่โอนี่ ผมจะถึงแล้ว เอามอไซค์มา เดี๋ยวถ่ายพี่โอก่อนนู่น จ่าบอมอยู่นั่นเนี่ย อ๋อนี่นะฮะ อ๋อเป็นข้าวกขห้าเจ็ดนะครับเพื่อนๆ แปลงนี้สี่ไร่นะครับ ก็นี่นะฮะ งวยดีครับ น้ำหนักดี ดูไหลได้เพื่อนๆ ไหลฟับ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 เลยเหมือนกันนะฮะ มาแล้ว เดี๋ยวลบก่อน เดินเดินเพื่อนๆเห็นรถจ่าบอมไหมอยู่นั่นเดินดุ๊ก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  <laughs> โอ้ นะครับ ช่วงนี้ราคาราคาลงมาเพื่อนๆสวยๆอยู่ที่ แปดพัน เองนะฮะ แสงสามทีครับเปิดหัวมุมกว้างๆ โอ้เพื่อน เขียวปีเลยอ่ะ เขียวมากเลยนะฮะ อ๋อเหมือนโดนบัวกินนะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยบางๆบางๆเนี่ยบัวกินครับ เนี่ยออกได้ไม่เท่าไรเลย ดูดิ โอ้ น่าจะ ได้ข้าวไม่เท่าไหร่นะเพื่อนๆถ้าลักษณะอย่างเงี้ยนะ แต่ตรงนู้นนึกว่าดีพอขึ้นมาอยู่บนรถนะจะเห็นได้ชัดเลยเพื่อนๆเนี่ย จะดู บางๆไปเลยนะ ก็เดี๋ยวให้พี่โอเกี่ยวสัก ระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายจับบอมมั่งอยู่ไหนๆก็อยู่ใกล้ๆกันแล้วอ่ะ อืมโอ้ เนี่ยเพื่อนๆดูดิฟางที่ออกมาบางๆเลยอะ เนี่ยดูดิเพื่อนๆ เป็นหลอดหลอดหลอดเลยเห็นปะ เล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเหมือนจะได้อย่างเงี้ย ดูตอเหมือนหนาแต่ข้าวออกมามีแค่นี้เองอะ โอ้โห ทุกที่เคยดีนะข้าวนาปลาแต่ปีนี้ไม่ดีนะฮะ ดูสิ โอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปดูจ่าบอมกันบ้างดีกว่าอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เองเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวเรารวมเป็นคลิปเดียวกันเลยประชันกันก็ให้แล้ว <laughs> อ้าวตกลงจะอยู่คันไหนเนี่ยอยู่ซ้ายอยู่ขวา ฮะ ของเราทางนั้นไง โอ้โหคนละฝั่ง บัวกินเละเลย
ก็ดูข้างบนดูดีนะแต่ไปดูใกล้ๆเยอะนะ
เออ โอ้โหบางเลย
เหลือแต่แม่รวม
เออ
แม่บาง
เออ นั่นลืมมากับโอ อ๋อนึกว่ามากับบอม
บางต้องเลยอ่ะ ตีไปดี
อืมไปเดี๋ยวเอาหัวจรวดไปให้บอมก่อน หักมั้ง เนี่ย ตัวละสี่สิบห้าบาทเพื่อนๆผมไม่ได้ใช้ตัวละร้อยนะ เนี่ย ถามว่า ใช้ดีไหมใช้ดีนะครับ ใช้อย่างนี้แหละไม่ได้ว่าใช้ตัวละร้อยร้อยยี่อะไรไม่ไม่เคยใช้ก็เข้าละ เพราะความรู้สึกอะมันเหมือนแบบอันนี้มันได้สองชุดเลยอะแล้วถามว่าอายุการใช้งานมันมันแตกต่างไหม ก็ อันนี้ก็อาจจะสึกไวกว่าเล็กน้อย กับของดีๆนะ แต่ถามว่ามัน พอถึงคราวหักมันก็หักเหมือนกันแต่อันนี้มันก็เหมือนจะหักง่ายกว่าแต่ถ้าเราแบบไม่มีอาการงับหนวดมีอะไรใช้ไปเถอะเพื่อนๆลืม อ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปทางลัดกัน เขา ไปทางไหนกันวะเนี่ยไปทางนู้นอะฝั่งไหนเนี่ย ฝั่งซ้ายเหรอ ได้มั้ง
กินน้ำเปล่า
ไม่ติดแล้วมั้งเดี๋ยวไปดู แล้วมันคุ้นชินด้วยเพื่อน แม่ไปเถอะทางเลื่อมขนาดนี้ต้องมีรูไป นั่นนะ เพราะถ้าทางลกๆนี่ต้องไม่มีคนเดินเท่าไหร่แต่นี่เงาวับเลยอะ อุ้ย อือ โอ้ข้าวเจ้านี้ดี อ้าวโอเคนะถึงแล้วจ่าบอมมาจ่าบอมต้องเดินมาส่งข้าวตรงนี้ โอ้โหลืมล่ำจัดเลยอะ โอ้ เอาแล้ว ไม่บาน นี่จ่าบอมเต็มมาแล้วนะ อ๋อตรงนี้มันเป็นร่องลึกเหรอ อืม อืมโอ้ ปลาตัวดีไว้นะแถวนี้ เนี่ยนะโอ้ โอ้เต็มที่เลยเพื่อน แปะเลยนะฮะ อือหือ โอ้โอ้ที่ไม่เรียบต้องเนี่ยไปหันเลี้ยวบนเนินนะเพื่อนๆน่าให้เหยียบให้เต็มอย่างนั้นเมื่อกี้นี้เหมือนที่เป็นท้องอย่างเงี้ยถ้าเลี้ยวโอ้โหโคตร โคตรแสลงเลยครับเพื่อนๆ ถึงเลี้ยวได้ก็สถาน ฝืดหนัก อ่าโอเคครับเพื่อนๆอันนี้เจ็ดไร่นะฮะอุ้มแรกของจ่าบอมนะครับผม
ไอ้แล้วลืมไปเอามาให้ดิเรื่องรู้แล้ว
นี่เพื่อนๆหัก ถ้าข้าวตั้งอะได้อยู่ถ้าไปเจอข้าวล้มก็นั่นแหละเดี๋ยวตัดไม่ดี เป็นน็อตเบอร์ เจ็ด นี่ คู่นึงอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆเนี่ย อ่ะโอเคครับเรียบร้อยถอด
เหมือนจะรุ่นเดียวกันเลยนะ เอามาจากน้ำละจะเลือก
ฮะ เอามาจากเทเลอร์เดกาดอ่ะ โอเคเพื่อนแค่นั้นแหละแล้วก็ใส่เข้าไป
ไม่ต้องขันน็อตใช้ได้
เสร็จแล้ว เออน็อตไม่ต้องขัน <laughs> ให้ดินไปแง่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  เนี่ยครับ โอ้โอ้ตีบิดแต่ละนกนะเพื่อนๆอันนี้เป็นก็ขอให้เจ็ดถ้าทุ่งเนี่ยทุ่งฝั่งวัดหาดอ่ะเพื่อนๆข้ามแม่น้ำมาเขาส่วนมากทำข้าวหนักกัน แถวบ้านผมเขาไม่นิยมทำ ไม่ใช่ไม่ดีแต่คนแถวบ้านผมเขาเหมือนใจร้อนมั้ง เหมือนรอไม่ได้กันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ค่อยมีใครทำอ่ะส่วนมากทำข้าวเบาพวก สี่หนึ่งพวงกัน แล้วก็พวกอะไรนะ หอมพวงอะไรพวกนี้ครับ อย่างข้าวพวกนี้ถ้าสมมุติร้อยสิบวันขึ้นร้อยสิบห้าวันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำแถวบ้านนะ ไปเหลืออีกประมาณ อุ้มหนึ่งได้นะฮะเพราะว่าจ่าบอมบอกว่าข้าวไม่ดีนะเจ้าของนาก็บอกว่า ลกยาเหลือเกินหนวดปลาดุก เนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยครับ หนวดปลาดุกหนวดแมวเนี่ยครับ ปีนี้เขายาวจริงๆครับ เท่าข้าวเลยเพื่อนๆเสมอเลยเนี่ย ก็ข้าวซีหนึ่งเนี่ยเสมอกันเลยทีเดียวเชียว ของผมก็เหมือนกัน เยอะแยะไปหมดนะฮะ อือหือ อุ้ย อ๋อ โอ้ยโดนตอข้าวเลยฮะ ข้าวบางมากเลยอะเพื่อนๆดูดิ ฟางแทบไม่มีเลย นี่นะครับ พาวๆของผมก็แย่เลยคราวเนี้ย ทุนคืนแค่นั้นเองเพื่อนๆจริงๆไม่ขออะไรมากเลย นี่ถ้าต้องจ่ายค่ารถเกี่ยวด้วยก็คงจะแย่เลยแหละ นะผมอะนะ เดี๋ยวก็เห็นนะ ดีอันล่างอันเดียวเออพื้นในบ้านก็พอได้อยู่แต่อันใหญ่อะ พื้นที่ว่าสองกระทงใหญ่อะนะ โอ้บนรกมากเลยเดี๋ยวจะกั้นแล้วเพื่อนๆกั้นสักอันละห้าไร่หกไร่เอาสักสี่อันหนึ่งไล่น้ำไม่ทันนะหน้าแรงนะดับที่แห้งตามตูดเลยรุ่นสูบน้ำบ่อเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูข้าวไหลดิ ไหลยิบยิบยิบนี้เอง แบบนี้ไหลไม่ดีเลย น่าจะได้ประมาณสี่เกวียนนะครับเจ็ดไร่ อาจจะกว่ากว่าหน่อย นะ เหลืออีก ถ้าไม่ใส่แว่นเก็บตรงนะ นอนระบมแน่นอน ตาแตกเพื่อนๆ เม็ดหนวดปลาดุกเข้าตาเนี่ยดูเลยเนี่ย เนี่ย อ๋อโอเคครับเพื่อนๆก็เกี่ยวเสร็จที่เรียบร้อยนะฮะเราก็ย้ายไป โรงงานเจ้าอื่น โอเคครับได้ประมาณสี่เกวียนอันนี้ก็เต็มๆมา ถือว่าพอได้อยู่นะฮะ เออ ข้าวแกงอยู่เพื่อนๆ อืม สี่เกียนกว่าๆเนาะ ได้อยู่เต็มมา โหที่เจ็ดไร่ได้อย่างนี้เอาเถอะข้าวบางๆเบิง โอเคครับเรียบร้อย สี่เกียนกว่าๆ ไปแล้วครับ อืม ก็โอเคครับเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีคลิปให้ชมเรื่อยๆนะฮะส่วนเพื่อนๆอยากดูคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะ หรือคอมเมนต์ไว้เลยผมอ่านนะฮะ ไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ